พรสวรรค์เป็นความสามารถเฉพาะตัว หลายคนมีพรสวรรค์ต่างกัน เราอยากมีพรสวรรค์เฉพาะตัว แต่ก็ไม่มี มีได้ก็แต่บอนสีพรสวรรค์ เราไปดูกันค่ะ บอนสีพรสวรรค์ เป็นบอนสีที่หลายคนตามหา ถึงความสวยจะไม่เท่าไหร่ แต่หลายคนก็อยากมีพรสวรรค์ หามาปลูกกันนะคะ บอนสีพรสวรรค์ค่ะ